โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับดีมากเลยครับโอเคเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับครับ เออมันพูดถึงโบชัวนี้แล้วตอนนี้ไปไว้ที่แถวไหนบ้าง
ครับ
Nabaun.
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อันฮูดาบ้านบลูกาฮิเลตำบลบาตงอำเภอรือเสาะเป็นหนึ่งในแปดแห่งของจังหวัดนราธิวาสที่ได้นำภาษาอาหรับมาสอนแก่เด็กในหมู่บ้านที่มีอายุตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปเพื่อให้สามารถอ่านและแปลความหมายได้ซึ่งจะทำให้สามารถอ่านอัลกุรอานซึ่งเป็นหลักคำสอนของมุสลิมได้อย่างถูกต้อง นายสมาแอกาฟาผู้ประสานงานชมรมแสงดาวเดือนกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วการแก้ปัญหาต้องเริ่มจากยุวชนซึ่งจะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไม่ใช่ปลายเหตุ
ความจริงแล้วการแก้ปัญหาที่ตรงนี้เราต้องริเริ่มจากยุวชน เพราะว่าการแก้ปัญหาเนี่ยเราจะเริ่มที่ เริ่มที่ปลายไม่ได้เราต้องเริ่มที่ ต้นเหตุโรงเรียนกิรออาตีเนี่ย เป็นการสอนอ่านอัลกุรอานให้ถูกต้อง และก็ รู้ความหมายของอัลกุรอานที่ถูกต้องแต่ไม่ใช่คนทั่วไปที่จะสอนได้นะ ไม่ได้ต้องอบรมก่อนอุสตาดที่จะสอนกิรออาตีเนี่ยต้องอบรมก่อนอบรมเฉพาะเลยอบรมหลักสูตรกิรออาตี หลังจากอบรมเฉพาะแล้ว อุสตาดเนี่ยต้องอบรมความมั่นคงอีกทีหนึ่ง
โดยจังหวัดนราธิวาสนำร่องดำเนินการแล้วในแปดอำเภอได้แก่รือเสาะศรีสาครจะแนะสุไหงปาดีเจาะไอร้องยี่งอและสุไหงโกลกมีเยาวชนมาเรียนกว่าเก้าร้อยคนนายมะรอซีอาลียาแมหนึ่งในอุสตาดที่ผ่านการอบรมบอกว่าการเรียนทั้งหมดมีห้าเล่มก่อนที่จะไปถึงการอ่านอัลกุรอาน
ที่เรารู้กันนะก็คืออัลกุรอานจะเป็นหลักคำสอน หลักคำสอนของศาสนาอิสลามจะอยู่ในอัลกุรอานหมดเลยถ้าเผื่อว่าเด็กเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็ เรียนเรียนให้ได้ มันก็จะเกิดผลประโยชน์กับเด็กมากอย่างตอนนี้เด็กที่จบไปส่วนมาก ก็จะห่างไกลจากสิ่งพวกนั้น ครับ ไม่ใช่ว่า เป็นเป็นเรื่องจริงเพราะว่าใครที่จบอัลกุรอานแล้วจิตใจของเขาเนี่ยจะจะโปร่งใส มันแปลว่าอัลกุรอานเป็นสิ่งเตือนใจอย่างนั้น
<laughs> ด้านเยาวชนที่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนที่นี่ต่างก็บอกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สามารถอ่านภาษาได้เพิ่มขึ้นซึ่งจะทำให้พวกเขาได้รู้และเข้าใจความหมายที่ถูกต้องของหลักคำสอนซึ่งนั่นก็หมายความว่าในอนาคตเยาวชนเหล่านี้จะเป็นกลุ่มพลังที่เข้มแข็งในการที่จะสร้างความมั่นคงให้กับพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้